ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lavilus และตอนนี้ทุกคนก็กำลังรับชมเกม Black Clover M กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสาวก Black Clover M ใครยังเล่นอยู่บ้างนะครับผมบอกเลยว่าต้องดีใจกันจนเนื้อเต้นอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย Black Clover M ได้อัปเดตตู้ตัวละครใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนั่นก็คือตู้ตัวละครซีซั่นสี่ที่จะมีโนเอลฮาโลวีนแล้วก็ชามี่ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมพร้อมกับกิจกรรมใหม่ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทำเบนโตะนะครับผมกิจกรรมการเปิดกาชา แล้วก็ได้ของที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่อยากเปิดนะครับผมร้านค้าศูนย์แลกเปลี่ยนใหม่ที่สามารถใช้เพชร Black Crystal ธรรมดาเนี่ยในการแลกเปลี่ยนของต่างๆ มาใช้ไม่ว่าจะเป็นกุ้งที่อัพ skill ที่อัพพรสวรรค์บอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่ได้แพงอย่างที่คิดเลยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาแชร์เทคนิคการเปิดกาชาของผมนะครับผมว่าผมจะบริหารจัดการเพชรยังไงในส่วนของผมเองที่อวยแอสตาหรือว่าอวยทีมแดงเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคในการเปิดของผมและในการดองเพชรอย่างปลอดภัยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายอวยทีมแดงเหมือนผมเนี่ยบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัวละครแล้วก็มาดูตู้ใหม่กันก่อนดีกว่าครับผมว่าตัวละครแต่ละตัวเป็นสีอะไรทำอะไรได้บ้างแล้วก็ตู้เป็นยังไงบ้างนะครับผมไปดูกันเลย เข้ามาในส่วนของตู้อัญเชิญ Rate Up นะครับผมอัญเชิญ Rate Up ซีซั่นสี่ตอนนี้มีแค่ สอง ตัวละครนะครับผมจะมีเป็นส่วนของโนเอลฮาโลวีนแล้วก็จะเป็นในส่วนของชามี่ฮาโลวีนก็อย่างที่เห็นเลยเนาะโนเอลฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นสาย debuffer สีฟ้านะครับผมส่วนชามี่ฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นสาย attacker สีแดงนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย skill คร่าวๆนะครับผมของตัวละคร สอง ตัวนี้ว่าเก่งยังไงมีประโยชน์ยังไงบ้างตัวไหนควรจะเก็บหรือควรจะเก็บทั้ง สอง ตัวเลยดี เดี๋ยวผมพาไปดูทีละตัวกันเลยครับ เข้ามาดูในส่วนของตัวแรกเลยนะครับผมขวัญใจหนุ่มๆหลายๆคนนะครับหรือว่าขวัญใจสาวๆหลายๆคนเช่นกันนะครับกับโนเอลซิวาปาร์ตี้สุดสยองหรือว่าโนเอลฮาโลวีนสาย debuffer สีฟ้า ความสามารถของโนเอลฮาโลวีนเนี่ยทุกคนคงจะเจอกันในหอเกียรติยศที่ตัวของ bot เนี่ยเอามาลงให้เราได้โดนกันนะเนาะโหค่อนข้างที่จะปวดเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า skill ของน้องเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมาที่ skill หนึ่งนะครับผมให้ผล debuff เพิ่มระยะเวลาของ debuff ออกหนึ่ง turn กับศัตรู และตัด เอส พี ลบหนึ่งกับศัตรูที่เราเลือกเป้าหมายไปนะครับผมลด เอส พี ก็คือลด เอส พี ที่ต้องใช้โจมตีประสานแล้วก็ skill พิเศษนะผมแล้วก็ยืดเวลา debuff ออกหนึ่ง turn อันนี้คือ skill หนึ่งนะครับ skill สองให้ผล debuff ลดพลังโจมตีเวทเลเวลสามกับศัตรูสอง turn ยั่วยุอีกสอง turn และก็ลด เอส พี กับศัตรูทั้งหมดลบหนึ่งนะครับผมโหลด เอส พี อีกแล้วนะครับ skill หนึ่งก็ลด skill สองก็ลดเหมือนกัน มาในส่วนของ skill พิเศษหรือว่า skill ulti นะครับผมทักษะพิเศษก็คือให้ผล debuff ลบ เอส พี สามกับศัตรูนะครับผมแล้วก็ล้าง buff ทั้งหมดออกจากศัตรูแล้วก็ให้ผล debuff ปลดอาวุธเลเวลสามกับศัตรูเป็นเวลาสอง turn ปลดอาวุธก็คือจะลดความเสียหายที่ทำลง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าฝั่งนู้นเนี่ยจะตีเราเบาลงขึ้นประมาณหนึ่งและแน่นอนครับมีลด เอส พี ไปถึง สาม แต้มกับศัตรูเลยทีเดียวนะครับผมและแถมยังมีการล้าง buff ของศัตรูอีกโห buff อะไรมา buff โจมตรงโจมตีบอกเลยว่าหายเกลี้ยงเลยนะครับผมสำหรับ skill ทักษะพิเศษหรือ skill พิเศษ Trick Water ของโนเอลสีฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะป่วน มากๆเลยนะฮะมากันที่การโจมตีประสานนะครับผมโจมตีพร้อมล้าง barrier ออกจากศัตรูอ่าตัวล้าง barrier เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับผมตรงไปตรงมาเลยคือโจมตีปุ๊บตัวนั้นมี barrier อยู่ barrier หายทันที และมาในส่วนของปลดล็อก แอล อาร์ นะครับผมเมื่อเริ่มการต่อสู้จะให้ผลลดความเสียหายที่ทำไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับจอมเวท Attacker เป็นเวลา หนึ่ง turn มันก็ทำให้ Attacker ของเราเนี่ยใน turn แรกเนี่ยอึดขึ้นเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าลดความเสียหายที่ทำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากปกติเนี่ยตัว Attacker ของเราอาจจะโดน one hit ตายเลย ฝั่งนู้นเปิดก่อนบับบับบับ one hit มาปุ้มตายรอบนี้อาจจะไม่ตายถ้าคุณใส่โนเอลเข้ามาในทีมและปลดล็อก แอล อาร์ มากันที่ skill เสริมแกร่งติดตัว สอง ดาวนะครับผมเมื่อเริ่มต้น wave เนี่ยจะให้ผล debuff เพิ่มความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา หนึ่ง turn นอกจากจะป้องกัน Attacker เราตายเนี่ยลดความเสียหาย Attacker ใน turn แรก สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยพอขึ้น สอง ดาวเนี่ยเริ่มต้น wave จะให้ผล debuff เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์กับศัตรูทั้งหมดทำให้เราตีศัตรูฝั่งนั้นแรงขึ้นนะครับก็บอกเลยว่าตัวของ Noel Debuffer สีฟ้าเนี่ยเป็นตัวที่ must have มากๆนะครับผม meta พี วี พี ช่วงนี้ก็จะเปลี่ยนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพราะว่าในส่วนของ Noel เข้ามาลด เอส พี ทำให้ฝั่งตรงข้าม ulti ยากขึ้น ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่โนเอลจิ้มไปรัวๆรัวๆรัวๆเนี่ยตัวนั้นเนี่ยแทบจะไม่ได้ออก skill อื่นเลยนอกจาก skill หนึ่งกับสองนะครับผมบอกเลยว่าเป็น meta พี วี พี ที่ป่วนแน่นอนนะฮะแล้วก็ถ้ายิ่งมีการ์ดอีกเนี่ยยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับโนเอลอีกครับบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง must have มากๆแล้วน้องก็น่ารักและควรมีเป็นอย่างมาก มาที่ตัวที่สองนะครับผมเป็น Attacker สีแดงชามี่นะครับผมปาร์ตี้สุดสยองหรือว่าชามี่ฮาโลวีนที่หลายคนจะเรียกกันนะครับผมอาจจะดูแปลกตานิดนึงเพราะว่าชามี่ปกติเนี่ยเราจะเห็นในคราบของ healer ไม่ว่าจะเป็นชามี่ เอส อาร์ ชามี่ชุดว่ายน้ำ เอส เอส อาร์ เนี่ยก็เป็นสีฟ้าทั้ง สอง ตัวเลยแล้วก็เป็น healer ทั้ง สอง ตัว แต่ว่ารอบนี้เนี่ยชามี่มาในส่วนของ Attacker สีแดงนะครับผม skill จะน่าสนใจแค่ไหนหรือว่าจะแรงแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกันทีละ skill เลยนะฮะมาที่ skill หนึ่งนะครับผมยิงกระสุนเวทฟักทองไปนะครับผมให้ผลเผาไหม้กับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สอง turn ก็คือติดเผาไหม้เนี่ยสอง turn แน่นอนสำหรับใครที่โดนชามี่ skill หนึ่งใส่เข้าไปนะครับผมเข้าใจง่ายๆ ส่วน skill ที่สองเนี่ยชามี่จะขว้างระเบิดลูกกวาดนะครับผมสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมด หากศัตรูได้รับผลของเอฟเฟกต์พายฟักทองอยู่เนี่ยส่งผลให้เกิดเอฟเฟกต์ประทัดฮาโลวีนกับศัตรูดังกล่าวนะครับผมเอฟเฟกต์ประทัดฮาโลวีนเนี่ยก็คือให้ผลเอฟเฟกต์พายฟักทองทันทีแล้วล้างออกเหมือนประมาณว่าทำให้พายฟักทองระเบิด stack ทำงานทันทีประมาณนี้ ซึ่งพายฟักทองเนี่ยมันจะไปอยู่ใน skill พิเศษหรือทักษะพิเศษเดี๋ยวผมพาไปดูต่อไปเลยนะฮะมาในส่วนของ skill พิเศษนะครับผมหรือว่าเป็น skill highlight ของตัวรุ่นพี่ชามี่เลยนะฮะก็คือซุปพิเศษของชามี่ก็จะเป็นการโจมตีสร้างความเสียหายใส่ศัตรูให้ผลเอฟเฟกต์พายฟักทองเอฟเฟกต์พายฟักทองคืออะไรคือเมื่อผ่านไป ห้า turn หลังจากให้ผลเอฟเฟกต์นี้จะทำความเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีและพลังโจมตีเวทแล้วก็เอฟเฟกต์พายฟักทองเนี่ยก็จะถูกล้างออก และหลังจากให้ผลแล้วเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายที่ทำโดยพายฟักทองทุกครั้งที่เริ่ม turn แต่ละฝั่งเนี่ยจะมีเอฟเฟกต์นี้ได้เพียงหนึ่งเอฟเฟกต์เท่านั้นคือความเสียหาย หก หกร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วคิดจากพลังโจมตีเวทแล้วก็พลังโจมตีปกติเนี่ยหลังจากผ่านไปห้า turn เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยหากศัตรูได้รับผลของเอฟเฟกต์นี้อยู่เนี่ยเมื่อเริ่ม turn ของตัวเองจะสุ่มย้ายเอฟเฟกต์ไปยังเพื่อนร่วมทีมของฝ่ายศัตรูก็คือผลของพายฟักทองเนี่ยจะถูกย้ายไปที่ตัวอื่นได้ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องจากการเผาไหม้กับศัตรูที่ได้รับการย้ายเนี่ยมาเป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผมแล้วก็หากศัตรูได้รับผลของเอฟเฟกต์พายฟักทองจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้ใส่ศัตรูอีกสอง turn ก็คือตัวที่ย้ายเนี่ยก็จะโดนเผาไหม้นะครับผมตัวที่โดนเนี่ยก็จะโดนเผาไหม้คือเผาในเผาอีกทีหนึ่งนะครับเป็นสายเผาไหม้เต็มตัวสำหรับชามี่ฮาโลวีนสายสีแดงตัวนี้นะครับผม attacker ตัวนี้บอกเลยว่าใครที่ชอบเล่นสายเผาไหม้ไม่ควรพลาดนะครับผมแล้วก็ combo คู่กับ skill สองที่จะทำให้เอฟเฟกต์พายฟักทองเนี่ยระเบิด stack ได้โดยที่ไม่ต้องรอห้า turn ก็จะเกิดประทัดฮาโลวีนเกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็น combo ประมาณนี้ก็คือจ่ายในส่วนของ skill พิเศษไปก่อนแล้วก็จ่าย skill สองไปเพื่อให้เกิดประทัดฮาโลวีนระเบิด stack พายฟักทองนะครับผมโดนกันแรงๆไปเลยทีเดียวต่อไปเป็นการโจมตีประสานนะครับผมก็จะเป็นการโจมตีพร้อมล้าง barrier อีกแล้วเหมือนกับโนเอลสีฟ้าตัวเมื่อกี้เลยโนเอลฮาโลวีนที่เราได้แนะนำไปก็คือช่วงเนี้ยใครที่เล่นราเดสหรือเล่นโนเอลชุดว่ายน้ำเนี่ยใน พี วี พี บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อย meta ล้าง barrier ได้เริ่มคืบคลานเข้ามาแล้วนะฮะปลดล็อก skill แอล อาร์ นะครับผมเมื่อมีพลังชีวิตต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะส่งผลให้อมตะเป็นเวลาหนึ่ง turn จะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวต่อการต่อสู้ต่อไปเป็นในส่วนของการปลดล็อกสองดาวขึ้นไปนะครับผมเมื่อล้างเอฟเฟกต์พายฟักทองออกจะสร้างความเสียหายต่อเนื่องเผาไหม้สองชั้นใส่ศัตรูทั้งหมดอีกสอง turn ก็คือถ้ารุ่นพี่ชามี่สองดาวเนี่ยบอกเลยว่าเผาได้ทั้งทีมนะครับผมแรงมากๆเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับสาย attacker สำหรับคนที่ชอบเล่นพวกสายเผาไหม้อย่างเฟอร์โกเขียวเฟอร์โกเทนนิสนะครับผมรุ่นพี่ชามี่ attacker สีแดงตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเล่นสายเผาไหม้หรือสำหรับการเล่นทีมแดงล้วนในอนาคตก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับผมบอกเลยว่าแรงมากจริงๆนะ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ คิดจากพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะก่อนจะเข้าสู่เทคนิคการเปิดกาชาของผมเนี่ยเดี๋ยวผมพาแวะมาดูกิจกรรมก่อนแล้วกันนะครับกิจกรรมที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมทำเบนโตะนะครับผมทำเบนโตะก็คือเราจะทำเบนโตะที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบแสนอร่อยเนี่ยแล้วมอบให้เหล่าจอมเวทเป็นของขวัญก็คือตรงนี้เราจะสามารถได้วัตถุดิบเบนโตะจากการที่เราทำ quest รวบรวมวัตถุดิบการทำเบนโตะตามนี้เลยนะครับผมก็จะมีการใช้พลังงานใช้ตั๋วความทรงจำคุณสามารถมาอ่านได้เลยว่าเนี่ยทำอะไรบ้างอัปเกรดอุปกรณ์ซื้อ item นะครับตกปลากี่ครั้งเสริมแกร่งหน้า skill ปรุงอาหารอันนี้ผมทำเสร็จไปละตามที่หกสิบครั้งนะครับผมแล้วก็มีปลูกช่องพรสวรรค์เนี่ยตามนี้เราก็จะได้กล่องเบนโตะแล้วก็จะได้วัตถุดิบที่แตกต่างกันเสร็จแล้วคุณสามารถมาที่กิจกรรมทำเบนโตะนะครับผมคุณเลือกไปที่กล่องเบนโตะแล้วคุณก็สามารถเลือกอาหารที่คุณอยากจะทำได้เลยอย่างผมเนี่ยเลือกเป็นก้อนอ่าเป็นก้อนเนื้อตรงกลางเนี่ยเนาะเราก็สามารถเลือกไปได้เลยครับได้เก้าอันเนาะกล่องผมมีเก้าแต่ว่าวัตถุดิบผมมีมากกว่านั้นครับก็สร้างไป เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็ไปที่กิจกรรมของขวัญนะครับผมอย่างผมเนี่ยทำข้าวกล่องเบนโตให้โนเอลเนาะเมื่อกี้มันให้โนเอลใช่ไหมเราก็จะสามารถดูได้ด้วยนะว่าหลังจากให้ข้าวกล่องแล้วเนี่ยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยยามิโนเอลหรือว่าแมกนาเนี่ยสามารถให้ของอะไรคุณได้อย่างโนเอลเนี่ยก็จะมีในส่วนของการ์ดตั๋ว เอส เอส อาร์ นะครับผมสุ่มมาแล้วก็มีเพชรด้วยมีอาหารต่างๆรองเท้าที่ up skill ของแมกนาก็จะแตกต่างกันออกไปจะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ของขวัญอาหาร stamina เนี่ยคล้ายๆกันตั๋วเนี่ยคล้ายๆกันส่วนของยามิเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของหินอัปเกรด แล้วก็หินปลุกพรสวรรค์ต่างๆแล้วผมใครอยากจะทำอาหารให้ใครก่อนก็จัดไปตามสิ่งที่อยากได้อย่างส่วนตัวผมอยากได้ที่อัพ skill ก่อนอยากได้ตั๋วสุ่มเกลือตรงนี้เผื่อได้ตัวละครหรือได้การ์ดหน้า skill เอส เอส อาร์ มาเพิ่มก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะส่งให้โนเอลเนี่ยผมส่งทั้งหมดเลยปุ๊บ อ่ะนั่นคือสิ่งที่สิ่งของที่ผมจะได้นะครับผมตามนี้เลยนี่ผมได้ตั๋วมาสองใบได้เพชรได้ที่อัพ skill เรียบร้อยนะครับผมแล้วนี่ พอทำเสร็จหมดปุ๊บเนี่ยของที่หมดโควต้าก็จะถูกติ๊กถูกแบบนี้เลยนะครับผมนี่ง่ายๆอย่างนี้เลยครับแค่ทำภารกิจตามนี้ทำเป็นโตะส่งของขวัญจบๆนะครับผมโดดมาที่ตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์สุดเดือดอันนี้จะเป็นการอัญเชิญหรือว่าใช้ตั๋วกาชาเข้าใจง่ายคือยิ่งคุณเปิดกาชาเท่าไหร่คุณก็จะได้ได้ของตามนี้เลยครับผมเปิดกาชาห้าสิบครั้งก็จะได้เป็นกุ้งแดงนะครับผมเปิดกาชาเนี่ยเจ็ดสิบได้เป็นพรสวรรค์เนี่ยคนส่วนมากเนี่ยจะมาเปิดกันที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยมันได้ตั๋วเลือกจอมเวท เอส เอส อาร์ และไม่พอนะครับผมตั๋วเลือกจอมเวท เอส เอส อาร์ อันนี้เนี่ยมันมีไลอาร์มีลิสมียามิแดงมีเนตรมานเข้ามามีเคียโตะมีคาโนะสำหรับใครที่ยังขาดตัวไหนอยู่เนี่ยอยากได้ไลอาร์ไปผ่านหออยากได้ลิสไปลองทำทีม พี วี พี อยากได้ฟาน่าฟ้าไปทำทีมฟาร์มอย่างรวดเร็วเนี่ยก็สามารถเปิดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ roll ตู้ไหนก็ได้นะครับแล้วก็สามารถมาเลือกตัว เอส เอส อาร์ ได้เลยนะครับผมหนึ่งตัวฟรีๆจริงๆก็ไม่ฟรีหรอกนะครับผมเราก็ต้องเปิดก่อนเนาะแต่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยผมถือว่าเป็นตั๋วเลือกเนี่ยก็ค่อนข้างจะที่จะคุ้มค่านะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตั๋วเลือกหน้า skill ที่สองร้อยดูได้เลยตามนี้นะครับก็จะมีการ์ดไลอาร์การ์ดลิสเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตัวละครเลยแล้วก็มีเลือกเครื่องประดับ แอล อาร์ นะครับอยู่ที่สามร้อยนะครับก็สุดแล้วแต่ว่าจะเปิดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นกล่องอัญเชิญหินปลุกเวทในตำนานอันนี้ก็คุ้มมากๆสำหรับใครที่กำลังทำของอุปกรณ์อยากจะสุดกว่านี้เนี่ยถ้าเปิดมาถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยคุณจะสามารถสุ่มหินในตำนานเนี่ยสีม่วงเนี่ยถ้าเกิดว่าดวงดีอาจจะออก cri rate cri damage M attack เปอร์เซ็นต์ attack เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถ boost ความเก่งของตัวละครคุณได้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอันนี้ก็ลองพิจารณาดูเนาะว่าเรามีงบประมาณเท่าไหร่อยากจะเปิดถึงประมาณไหนครับก็คงประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในช่วงนี้นะฮะเข้าสู่ไฮไลท์ของผมนะครับผมผมจะมาแชร์เทคนิคการเปิดกาชาในช่วงนี้ของผมนะครับว่าผมเนี่ยอวยทีมแดงผมอยากจะเล่นแอสตาปีศาจนะครับผมซึ่งเข้ามาในพจนานุกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและคาดว่าในอีกหนึ่งอาทิตย์ต่อไปเนี่ยน่าจะมีตู้ของแอสตาปีศาจเนี่ยเข้ามาเป็นตู้ rate up พร้อมกับการ์ดนะแล้วก็มีตู้ step up ด้วยนะฮะเอ่อผมจะแบ่งอย่างนี้ครับคือก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเปิดยูโน่ไปประมาณหนึ่งนะผมผมได้ยูโน่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้การ์ดของยูโน่มาแต่ผมเสียไปประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบแล้วผมก็ทะลึ่งไปเปิดแลนกิตต่อด้วยนะแต่ผมไม่ได้แลนกิตด้วยนะครับประมาณร้อยกว่าๆครับนั่นทำให้เพชรของผมเนี่ยมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่จะสังเกตว่าผมจะมีอยู่ประมาณ สองหมื่นสี่พันหกร้อย เพชรเนาะซึ่งผมจะพยายามคุมนะครับไม่ให้เพชรต่ำกว่า สองหมื่นสี่พัน ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าผมรู้สึกว่าแอสตาเนี่ยน่าจะมาเป็นตัวสีขาวนะครับผมจากที่ดูจากหลายๆที่เนี่ยแอสตาน่าจะมาเป็นตัวสีขาวแล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวสีขาวเนี่ยผมก็จะมีพอการันตีแอสตาสองร้อย roll หรือว่าได้หนึ่งตัวเป็นอย่างต่ำนะครับผมได้แน่ๆหนึ่งตัวผมจะได้ตัวแน่ๆแต่จะได้การ์ดหรือจะไม่ได้เนี่ยผมก็ให้ดวงเป็นคนนำพาไปนะครับผมส่วนตู้ season เนี่ยผมได้ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอาจจะดูดวงดีไปนิดนึงสำหรับบางคนแต่ว่าผมเปิดไปห้าสิบ roll เนี่ยผมได้ในส่วนของ โนเอลฮาโลวีนแล้วนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของการ์ดโนเอลเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของชามี่เนี่ยเอาจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าชามี่กับการ์ดเนี่ยตัวชามี่มันเก่งมากนะครับผมจะเอาจากกุญแจนะครับผมจะเอาจากกุญแจซึ่งผมเลือกมาแล้ว จากประตูแห่งการพบผ่านนะครับผมเลือกชามี่มาเป็นที่เรียบร้อยเพราะผมเปิดได้โนเอลแล้วแผนของผมก็คือผมก็จะไม่เปิดกาชาอีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ อาทิตย์หน้าคาดว่าแอสตาน่าจะมานะครับผมจะดองเพชรนะครับในการสุ่มแอสตาทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อย save save ไว้ต้องได้การันตีเพราะผมกลัวไม่ออกตัวมากๆเลยนะครับผมเป็นคนที่ดวงไม่ค่อยดีกับตู้ rate up นะครับผมแล้วก็จะแบ่งเพชรมาในส่วนของการซื้อของในศูนย์แลกเปลี่ยนใหม่นะครับแลกจำกัดเนี่ยมันจะมีในส่วนของอาหาร lobster ดำอะครับ lobster ดำสองร้อยเพชรต่อวันได้ห้าสิบผมว่ามันคุ้มมากๆเลยนะอันนี้ควรจะซื้อไว้ทุกวันนะครับสองร้อยเพชรต่อวันเนี่ยเราได้เพชรต่อวันเนี่ยมันเกือบจะสองร้อยหรือบางทีมากกว่าถ้าคุณไปทำนู่นทำนี่มานะครับผมมันมันคุ้มมากที่จะซื้อเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเติบโตในเรื่องของอุปกรณ์ทำให้เราฟาร์มอุปกรณ์ได้ดีขึ้นนะครับผมเอาอุปกรณ์มาผสมได้มากขึ้นเนาะแล้วก็ในส่วนของเศษเสี้ยวเจตจำนงเนี่ยผมซื้อหมดแล้วนะครับเป็นเศษเล็กหรือว่าจะซื้อเศษกลางก็ได้นะครับมันหายากพอๆกันก็บริหารจัดการเพชรให้ดีในส่วนของร้านค้าแลกจำกัดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มที่จะซื้อเท่าไหร่นะครับผมที่คุ้มก็จะมีที่ up skill เนาะระดับกลางระดับเล็กแต่ว่าผมเลือกที่จะซื้อระดับเล็กเพราะว่าระดับกลางเนี่ยผมเหลือเยอะนะครับระดับเล็กผมจะเหลือน้อยผมเลยซื้อหมดเลยนะครับผมก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เพชรอันนี้เป็นซื้อขาดเพราะมันจำกัดต่อบัญชีแค่หกรอบนะครับผมแต่ lobster เนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานมาวันแรกมาวันนี้เนี่ยผมต้องซื้ออีกนะครับผมก็ซื้อวันละสองร้อยเพชรสองร้อยเพชรทุกวันก็ตกห้าวันประมาณ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็ได้ lobster มาฟาร์มอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับผมถือว่าอันนี้ผมว่ามองว่าคุ้มมากๆแล้วก็ที่ up skill เนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดบริหารเพชรยังไงก็ได้ครับให้มันไม่ตก สองหมื่นสี่พัน ถือว่า safe สำหรับแอสตาส่วนในตัวของอนาคตเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแม่มดที่เราจะเอามาเล่นคู่กับแอสตาแดงหรือว่าจะเป็นในส่วนของฟาน่าเขียวที่แบบหลายคนอาจจะอยากได้ทั้งแม่มดทั้งฟาน่าเลยเนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการให้ดีกว่าผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มองฟาน่าเขียวไว้ใครที่ดูช่องผมเนี่ยผมจะอวยแอสตาผมจะอวยทีมแดงเป็นพิเศษนะผมผมก็จะเล่นทีมแดงที่ผมอยากจะเล่นประมาณนี้ครับผมแผนที่ผมเปิดก็คงประมาณนี้นะผมถ้าจะให้ผมแนะนำก็คือใครที่มีเพชรมากกว่า สองหมื่นสี่พัน หรือ สามหมื่นสี่พัน ห้าหมื่น เนี่ยผมแนะนำให้มาหยอดนะครับตู้ season นะครับหยอดมาเถอะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมให้สักหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะถ้าเกิดว่าคุณมีสักห้าหกหมื่นอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะคุณจะได้ตั๋วเลือกตัวละครนะเว้ยในในเนี้ย ตั๋วเลือกตัวละครในกิจกรรมตั๋วอัญเชิญสายสัมพันธ์อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะคุณก็ไปเลือกตัวที่คุณยังขาดหรือคุณอยากทำดาวตัวไหนคุณก็เลือกตัวนั้นไปผมว่ามันค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเพราะว่าไอ้มูลค่าของตั๋วเลือกจอมเวทอ่ะถ้าไปเติมไมล์เอาอ่ะมันค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะครับนี่มันจะอยู่ที่ ห้าพัน ไมล์เลยนะกว่าคุณจะเลือกจอมเวทได้แล้วตั๋วเลือกจอมเวทที่อยู่ใน ห้าพัน ไมล์เนี่ยมันไม่แจกไลองไลอาไม่แจกตัวใหม่ๆด้วยนะมันแจกแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่เหลือบาปฝ่าแรงแล้วเพชรเหลือเยอะมากๆเนี่ยเอออยากให้แบ่งมาเปิดสักหนึ่งร้อยยี่สิบกำลังดีนะผมอาจจะไม่ต้องไปถึงขั้นสามร้อยก็ได้ถ้าเกิดว่าแบบคุณไม่ได้อยากได้ของหลังจากนี้นะเอาสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยเพื่อเอาตั๋วเลือกอะคุ้มมากๆนะครับผมแล้วก็คุณก็มาลุ้นเอาว่าใน ตู้เนี้ยตู้ season อ่ะคุณได้โนเอลหรือชามี่ถ้าคุณได้ชามี่คุณก็หยุดเลย หรือคุณได้โนเอลคุณก็หยุดเลยนะผมแล้วคุณก็มาเลือกกุญแจเป็นตัวที่คุณยังไม่มีอย่างผมเนี่ยผมเลือกเป็นชามี่เพราะผมได้โนเอลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเลือกเป็นชามี่แทนก็น่าจะจบกว่าเนาะส่วนการ์ดเนี่ยแนะนำว่าชามี่อ่ะจริงๆมีหรือไม่มีก็ได้นะครับใส่เป็นการ์ด attack ส่วน Battle Pass เนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่ได้คิดว่าจะเลือกการ์ดชามี่หรือโนเอลเนี่ยผมเชียร์ไปทางโนเอลเลยนะเพราะว่าโนเอลเนี่ยในอนาคตถ้าคุณอัพการ์ดโนเอลไปสูงๆเนี่ยโนเอลจะขี้โกงมากๆนะครับโกงแบบโกงโคตรๆเลย แต่รุ่นพี่ชามี่เนี่ยใส่เป็นการ์ด damage แทนก็เพียงพอแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับการวางแผนคร่าวๆของผมแล้วก็ผมก็คงจะแนะนำได้ประมาณนี้ว่าแบบถ้าเกิดว่าเหลือเยอะ ให้หย่อน แต่ถ้าเหลือไม่เยอะ ผมแนะนำให้ save เลยนะครับ save เลยเพราะว่าสำหรับคนที่อยากจะเปิดแอตตาหรือบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อวยแอตตาเหมือนผมเนี่ยผมแนะนำให้มีแอสตาติด ไอ ดี ไว้เนาะในส่วนของคอนเทนต์ในอนาคตเนี่ยมันใช้แอสตาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วมันช่วยให้คุณเล่นคอนเทนต์เกมนี้ในอนาคตได้ง่ายขึ้นนะครับผมวันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะครับผมผมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Lavilus เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เห็นตู้ซีซั่นนี้อยากกลับมาเล่นหรือว่ายังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยเนี่ยแล้วอยากจะลองโหลดมาเล่นดูก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม stream ทุกวันนะครับผมยกเว้นวันอาทิตย์นะฮะหรือว่าถ้ามีเอ่อ accident อะไรผมก็จะแจ้งไว้ใน Fanpage หรือว่าแจ้งไว้ใน Discord Community ของผมนั่นเองแล้วเจอกันใน stream สดสวัสดีทุกคนครับ